โอเคค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูมุมในบ้านนะคะ ซึ่งมุมในบ้านมุมนี้อีกเป็นมุมที่อิ๋วจัดแล้วนะคะ แต่ก่อนมันรกมากของเยอะมากแบบว่าแน่นไปหมดเลยอะตอนนี้ก็จัดให้มันโล่งนะคะ เคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ แบบ อยู่บ้านมาแบบเกือบสิบปีอะเราเคลียร์คือเวลาเรามาจัดของจริงๆนะ อย่างจะจะดูให้นะ ตรงหน้าไอ้ตรงหน้าชั้นทีวีตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีของวางล้นออกมาตรงนี้นะ เต็มไปหมดเลยแล้วของในตู้นี่เต็มไม่รู้มีอะไรบ้าง แต่พอเราได้จัดจริงๆอะ ทุกอย่างมันเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ คือจริงๆแล้วมันเป็นของที่มันจะไม่ได้ใช้นะ คือบางทีเราก็เคลียร์ออกมันก็ดูโล่งสบายตาดีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้จะเปลี่ยนทีวีใหม่นะคะ เดี๋ยวจะวางทีวีใหม่นะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็คือจัดแล้วนะคะ อันนี้จัดแล้วก็จะแบบเออดูแบบดูโล่งๆสบายแบบว่า แต่ก่อนนะมันแน่นไปหมดเลยนะ มันแบบโอ๊ย นะ เดี๋ยวจะดูสภาพก่อนจัดปกติจะเป็นคนแบบว่า สภาพก่อนจัดนี้เดี๋ยวจะให้ดูมุมหนึ่งนะคะ มุมรองเท้านะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้คือสภาพก่อนยังไม่ได้จัดนะ เดี๋ยวกำลังจะไล่จัดของจัดบ้านอยู่นะตอนนี้ อันนี้คือสภาพแบบรองเท้าวางอยู่แบบนี้นะ นี่คือสภาพก่อน ที่จะจัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีจะเอาชั้นรองเท้าเนี่ยไปวางไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะทำให้มันโล่งเพื่อที่จะสามารถใช้ห้องเก็บของใต้บันไดได้ ซึ่งทุกวันนี้นะห้องเก็บของใต้บันไดนะมีแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเปิดยากนะคะ เราวาง ระวังตู้เสื้อผ้าผิดที่แล้วมันเปิดใช้ยาก พอมันเปิดใช้ยากปุ๊บของมันเลยไม่ได้อยู่ในห้องเก็บของไง มันเลยออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการจัดการใหม่นะคะ นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมาดูอันนี้เป็น before ถ่ายให้ดู before ก่อนนะ เดี๋ยวจะ เอารูป after มาให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มาจัดบ้านกันนะคะ ช่วงโควิดว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาจัดบ้านให้มันดูน่าอยู่กันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย